สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ค้างคาวนะครับผม เต็มต้นไม้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป สวัสดีครับทุกคนอันนี้เราเข้ามาในวัดแล้วนะครับทุกคน นี่เราจะพาทุกคนไปดูค้างคาวบนต้นไม้ครับ นี่ โอ้โหเรามองมาจากไกลคือเยอะมากเลยครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของวัด คุณเห็นไหมครับ โอ้โหนี่คือเต็มต้นไม้เลยนะ ดูเสียงมัน ทุกคนมองเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะซูมเลนให้ดูครับผม นี่คือค้างคาวทั้งหมดเลยนะครับทุกคนเยอะมาก เยอะที่สุดอ่ะเดี๋ยวเราจะซูมตัวให้ทุกคนดู ดูมันทำอะไรกัน ไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่ว่ารู้แต่ว่าเยอะที่สุดเลยครับ ใกล้ๆให้ทุกคนดู ดูครับ เต็มบนต้นไม้เลยทุกคนทั้งสองต้นนี้ก็เต็มมันนอนเต็มเลย นี่ ดูดิบินไปบินมา ดูดิครับทุกคน ต้นนี้ก็เยอะมากดูดิผมจะซูมให้ทุกคนดู อันนี้คือค้างคาวทั้งหมดเลยนะครับผม ดูเสียงร้องมันร้องดัง เฉพาะต้นนี้ก็เต็มละ เสียงร้อง เดี๋ยวเราเดินพาทุกคนเดินไปดูอีกตรงนึงมันน่าจะนอนหลับ ตรงนี้มันน่าจะนอนหลับครับทุกคน เดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกคนดูครับ คือเยอะมาก ไม่ใช่แค่ตรงนี้ครับทุกคนนู่น ต้นไม้ประมาณ ตรงสวนตรงนี้มีแต่ ดูตรงนี้ครับทุกคนดู หนู เยอะจัด เยอะจริง เยอะมากเลยครับ ดูดิจะสุดลูกหูลูกตาน่ะครับทุกคน